ครับมีรถเก๋งนะครับราคาถูกสภาพสวยนะครับโคราติสนะตัว CNG นะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบว่ารถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคันนี้ประหยัดแน่นอนลูกค้าได้เป็น CNG นะครับจากโรงงานเลย สภาพสวยสีนะครับผมดีมากๆ ดีงามแบบสุดๆนะใครที่สนใจนะครับกำลังชอบนะครับรถเกรด เขาเรียกอะไร rate ประมาณ 139,000 บาทนะจัดคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า สภาพพร้อมขายแบบสุดๆนะครับผมราคาดีลูกค้าใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับสีเดียมุมคมสันรถนะครับสวยกริบนะครับไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปแบบครบๆนะครับ 139,000 บาทลูกค้า 1.6 ตัว E นะครับ CNG เลย คันนี้ได้ปี 2012 นะครับผมสภาพสวยลูกค้าไปแบบครบๆแบบนี้นะ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพดีลูกค้าเนี่ยเบาะแน่นๆ เบาะตึงๆนะครับ คัดเกรดมาให้เรียบร้อยนะ เบาะสวยนะครับน็อตเนิร์ดไม่แกะไม่ไขนะครับ ฝั่งกงฝั่งแก้มสวยเนียนสนิทนะ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ เครื่องเล่นวิทยุนี่แท้เดิมจากโรงงานเลย พวงมาลัยสวยนะครับคันนี้นะ <laughs> คอนโซลนี่ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เบาะแน่นๆ เบาะตึงๆ สภาพดีตัวฝ้าด้านบนนะครับ สะอาดสะอ้านนะลูกค้า เอาไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับ ได้ปี 2012 ด้วย ราคานี้บอกเลยว่าชิลจัดๆ 139,000 บาทนะครับ ปรับสภาพให้แบบครบๆนะ ดูแลให้อย่างดีแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจัดอยากจองนะ ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนิดนึง เปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะครับผม นี่กุญแจนะครับ มาแบบใหม่ให้เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าสวยๆนะครับ คัดเกรดให้เรียบร้อยแบบครบๆเนาะ ไปใช้กันคุ้มๆได้เลยลูกค้า ในส่วนของตัวถังแก๊สนะครับผมมีการตรวจสภาพให้แบบ ครบตลอดนะ บอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับ นี่ ตะเข็บด้านหลังทุกอย่างสวยหมดนะครับลูกค้าสภาพดียางอะไหล่มีไปแบบครบๆนะ นี่เห็นไหม รอยทานมะพร้าวทุกอย่างนะครับ ครบเครื่องหมดเลย สภาพอย่างสวยลูกค้า ใช้ต่อได้ยาวๆนะครับผม น็อตท้ายนี่ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ชนหนักจมน้ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายให้ลูกค้าแน่นอนเนาะ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มๆนะครับผมและราคาค่อนข้างดีนะ เพราะว่ารถแก๊สตอนนี้ถือว่าราคาจับต้องได้สบายเลยนะครับ ยิ่งเป็นตัว CNG จากโรงงานแบบนี้ น่าใช้อย่างแรงลูกค้าได้ปี 2012 ด้วยเนาะโคราติดนะครับ ตัวไฟท้ายกลมนะครับผมสวยแน่นอนลูกค้าอย่างจะคุ้มนะครับผมใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับ สีคมสวยนะ สกงสเกิร์ตมีมาเรียบร้อยแบบรอบคันแล้ว ฟิล์มเฟิร์มติดแล้วนะครับ รอบคันลูกค้า เบาะสวยเบาะดีเบาะเด่นนะแน่นตึงแบบทุกจุดจริง ๆ นี่สภาพอย่างสุดนะครับผม อย่างสุดอย่างสวยภายนงภายในนี่ใหม่กิ๊กหมดเลย หัวนงหัวน็อตทั้งซ้ายและขวาไม่แกะไม่ไขเลยลูกค้าแผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะ สุดขีดนะครับผมคันนี้อยากขายจริง ๆ นะ ซื้อสด แจ่มๆได้เลยนะ ซื้อสดให้ราคาแบบแจ่มๆได้เลยนะคันนี้มา พาดูห้องเครื่องกันนิดนึงโอ้โหนะสุดๆนะลูกค้าน็อตไม่แกะของจริงนะครับ ทั้งคันนะ ทั้งคันน็อตไม่แกะของจริงนะครับ สภาพสวยเลยนะนี่ห้องเครื่องนะครับ สวยสดงดงามลูกค้ามีตรวจสภาพเช็คให้ตลอดเนาะ น็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีไขลูกค้าฝั่งก้งฝั่งแก้มสวยเนียนสนิทนะนี่ ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่หมดนะครับลูกค้า ABS มีไปแบบครบๆคานแท้คานเดิมนะครับผมไม่มีคดไม่มีงอนะ สภาพสวยแบตเตอรี่ใช้ยาวๆได้เลย เดือน 7 ปี 67 นะครับ นี่อย่างกริป อย่างใหม่นะลูกค้าน็อตไม่แกะไม่ไขนะครับ ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เมคองเมคอาร์ตคมกลมชัดนะครับ ลูกค้า นี่สติ๊กเกอร์มาครบๆปั๊มตาโตต้าเรียบร้อยนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ โคโรล่า Altis นะครับ CNG 1.6 นะครับผมปี 2012 จัดคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน 0986276862 นะครับ รีบติดต่อด่วนๆนะครับผม ที่ตั้งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับผมบอกเลยว่าสุดจะคุ้มเนาะสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ